เราได้มีการใช้บริการของ ที ลีสซิ่ง เนี่ยมาตั้งแต่เมื่อประมาณ สี่ ปีที่แล้วครับ ได้ ที ลีสซิ่ง เข้ามาช่วยสนับสนุนในหลาย ๆ ด้านนะครับ อย่างเช่นในเรื่องของกำลังคนในการที่จะนั่งตามร้านปล่อยสินเชื่อ หรือว่าเงื่อนไข policy ของ Finance ที่มีความยืดหยุ่น ที่ทำให้ผมประทับใจมาก ๆ เลยก็คือการตอบรับที่รวดเร็วและการแก้ปัญหาอย่างมืออาชีพ เราได้มีการประชุมร่วมกันในเกือบเกือบทุกเดือนเลยนะครับว่าทางร้านของเราเนี่ยพบปัญหาอะไรบ้างในการทำงานร่วมกัน แล้วเราก็มาร่วมกันปรับ น้องๆทุกคนที่ทาง ที ลีสซิ่ง เนี่ยได้ส่งมานั่งประจำอยู่ที่ร้านของ แพนด้า มอเตอร์ เนี่ยเรียกว่าได้รับการฝึกอบรม แล้วก็ได้รับการพูดคุยในเรื่องของทัศนคติการทำงาน ความเชี่ยวชาญในงานเนี่ยเป็นอย่างดีครับทำให้เรามีความมั่นใจที่เราจะขยายงานขยายสาขา หรือว่าการเปลี่ยนแปลงนโยบายต่างๆ ประทับใจมากๆเลยสำหรับการที่ได้มีโอกาสร่วมงานกับ ที ลีสซิ่ง ก็ด้วยเหตุผลนี้แหละครับ ก็เลยถูกใจใช่เลยครับ